สับปลาหมึกสับปลาหมึก ยะ นี่ ฮึบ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  แล้วก็นี่ซอสบาร์บีคิวนี่นี่ โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อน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  ลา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 อ้าวสวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้พ่อก็จะออกมาทำอาหารนอกบ้านกันนะจ๊ะนี่วัตถุดิบของพ่อในวันนี้ก็จะมีเนื้อสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแล้วก็นี่ซอสบาร์บีคิว มีผักต่างๆ เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าวันนี้พ่อจะมาทำอะไร มาดูกันนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกเราเอาเนื้อสัตว์ต่างๆมาหั่นกันก่อนนะจ๊ะ เริ่มด้วยกุ้งเลย หั่นแบบนี้นะจ๊ะ ฮึบ ฮึบ หั่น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  หั่นกุ้งหั่นกุ้งหั่นกุ้งแล้วก็นี่ไก่ ฮึบ ตบไก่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 ก่อนให้เนื้อนุ่มๆนะจ๊ะ หั่นไก่หั่นไก่หั่นไก่ ชึบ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  ต่อไปก็เนื้อตบตบตบสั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 บชึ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 บสับเนื้อสับเนื้อสับเนื้อชึบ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 สับ แล้วก็หมูสดสด ฮึบเรามาตบเนื้อหมูกันก่อนให้นุ่มๆสับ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 ชึบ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  สับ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 ชึบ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 นี่ได้เนื้อหมูแล้วฮึบ แล้วก็ปลาหมึก สับสับสับปลาหมึก สับปลาหมึกสับปลาหมึก ได้แล้วต่อไปก็ผลไม้สับปะรด หั่นสับปะรด ชึบ ชึบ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  แล้วก็พริกหยวก ชึบนี่ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ชึบ หั่นหอมหั่นหอมหั่นหอม ชึบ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  ข้าวโพดแกะข้าวโพด แล้วก็หั่นชึบ แล้วก็บรอกโคลี ฮึบ ชึบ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  อ่าได้แล้ว ว้าว นี่เนื้อสัตว์และผักผลไม้ต่างๆวัตถุดิบที่พ่อเลือกมาในวันนี้ทั้งสดใหม่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเด็กๆเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อไปเราก็จะใช้ไม้มาเสียบพริกหยวก สับปะรด มะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็เนื้อของเรา เสียบเนื้อ เสร็จแล้วก็ข้าวโพด นี่ได้แล้วจ้า ไม้แรกของเรา ส่วนไม้ต่อไปก็จะเป็นเนื้อกุ้งนะจ๊ะ เสียบกุ้งตามด้วยมะเขือเทศ ได้แล้วจ้า ไม้ต่อไปก็ปลาหมึกสดๆเลยนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ ได้แล้ว อีกไม้หนึ่งก็เนื้อหมู ได้แล้วจ้า และไม้นี้เป็นเนื้อปลา เสียบปลา แบบนี้นะจ๊ะ นี่ได้แล้วบาร์บีคิวของพ่อ เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ เอาไปย่างกันเลย วางเรียงกันไว้แบบนี้นะจ๊ะ เรียงต่อกันเลย ย่าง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  ย่าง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  ฮึบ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  ฮึบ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  กลับด้านให้สุกทั่วๆแบบนี้นะจ๊ะ ฮึบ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  แล้วก็นี่ซอสบาร์บีคิว นี่นี่เดี๋ยวเราก็จะทาลงไปเลยนะจ๊ะ ทาแบบนี้ ทาให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะ ทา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  ทาแบบนี้ ทาให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะ ทาให้ครบทุกไม้กันเลย ทาทาทา ทาซอสบาร์บีคิว บาร์บีคิว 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 นี่นี่นี่ แล้วเราก็ย่างให้สุกเลยนะจ๊ะ อ่าน่าจะสุกแล้วล่ะเด็กๆ เราขึ้นมาเลย นี่นี่นี่บาร์บีคิวของพ่อ หอมน่ากินมากๆเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะเด็กๆ สนใจรับสักไม้ไหมจ๊ะเด็กๆ และนี่ต่อไปพ่อก็จะมาปิ้งมันนะจ๊ะเด็กๆ พ่อก็จะห่อด้วยฟอยล์ก่อนนะจ๊ะ ห่อฟอยล์แบบนี้ แล้วก็ข้าวโพด ห่อแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วแล้วก็ไปปิ้ง ปิ้ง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  โอเค เดี๋ยวเรากลับด้านกันเลยนะจ๊ะ จะได้ให้สุกทั่วๆนะจ๊ะ อ้าว ปิ้ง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  ปิ้งให้สุกเลยนะจ๊ะ อืม เพราะว่าสุกแล้วล่ะ โอ้ยร้อนร้อน โอ้ยร้อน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  ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย อุ้ยเด็กๆ คราวหลังเราใช้ครีมคีบดีกว่านะจ๊ะ นี่นี่นี่ได้แล้วจ้า หอมน่ากินมากๆเลย เราลองแกะมาดูกันเลยนะจ๊ะ ว้าว นี่อะไรนะ โอ้และนี่มัน หอมมากๆเลย นี่อะไรนะ โอ้ข้าวโพดข้าวโพดจ้าเด็กๆ ว้าวว้าวว้าวหอมน่ากินมากๆเลยนะจ้าเด็กๆ เดี๋ยวพ่อขอลองชิมบาร์บีคิวก่อนนะจ้าเด็กๆ ไหนไหนไหนลองชิมสิ แล้วก็นี่ มัน พ่อขอชิมหน่อยนะจ๊ะ ว้าว อร่อยมากๆเลย เอาละจ้าเด็กๆ วันนี้พ่อก็ขอตัวไปทานบาร์บีคิวต่อก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าพ่อจะมาทำอะไร เด็กๆคอยติดตามดูกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้พ่อไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย